ก้าวไกลเบรกกมธ.อย่าตีเช็คเปล่าให้กองทัพอนุมัติงบ ห้าพัน ล้านในสถานการณ์โควิด พิจารณา ชาวพัฒนพงศ์ สสบัญชีรายชื่อ ในฐานะรองหัวหน้าพรรคก้าวไกล แถลงถึงกรณีกมธ.งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านงบประมาณในส่วนกองทัพเรือ ในส่วนที่ฝ่ายค้านขอตัดงบซื้อโดรน และอาวุธอื่นๆกว่า ห้าพัน ล้านบาทว่า จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในขณะนี้ ไม่ใช่สถานการณ์ของการสู้รบ หลายโครงการจึงควรถูกปรับลดงบลง เช่น โครงการจัดหาเรือ แอล พี ดี ระยะที่สองเป็นต้น โครงการจัดซื้อเรือ สนับสนุนเรือดำน้ำ แอล พี ดี มีสองระยะ ระยะแรก วงเงิน สี่พันสามร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท ซึ่งของงบไปแล้ว โครงการปัจจุบันเป็นระยะที่สอง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งงบประมาณไว้เดิม สามพันสองร้อย ล้านบาท แต่กลับมีการเบิกจ่ายไปทั้งสิ้น สามพันเจ็ดร้อย ล้านบาท ต่อมาปี หกห้า ก็ขอมาเหมือนเดิมอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท ทำให้โครงการนี้มีการใช้เงินเกินไป ห้าร้อยสิบเก้า ล้านบาท